สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดูคูโบต้าป๋าเหลานะครับ นี่ ก็ประเดิมงานนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ล่าสุดป๋าเหลาโทรมาบอกแล้วครับ กูตัดปากทิ้งหมดแล้วบอก แก้ปากใหม่ แก้องศาใบมีดใหม่ เนี่ย ปัญหามันเนี่ย มันจะแก้ยังไงครับนี่ มีใครรู้บ้างครับ 5 เมตรจอด 10 เมตรจอด เจอล้มยืน ล้มยืนไปไม่ได้ ไปไม่ได้ มันพันข้างดาว พันข้างลูกดาวใหม่ เนี่ย ก็ไปไปจอดจอด ไปไปจอดจอด ป๋าเหลาบอกจัดใหม่หมดแล้ว ก็มันดูลักษณะเหมือนปากฉลามมันจะอะไรประมาณไหน ประมาณว่ามันไม่มีตัวกันอะ แล้วมันก็ไปเหน็บไปเสียบที่ลูกสาง บางคนก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นลูกดาวเหมือนรถใหญ่ โอ้ ไอ้นี่ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้นะ แต่หลายคนก็มีสองอาจารย์ครับ มีสองอาจารย์ อาจารย์หนึ่งก็บอกว่าเดิมๆ เดิมๆ เกี่ยวได้ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องแตะ เกี่ยวเดิมๆ ได้ อาจารย์หนึ่งก็ต้องบอกว่าแก้ตู้ แก้ปาก แก้คอสปริง แก้หนวด แก้ดาว ใส่เกลียวดัน ผมไม่มีความรู้เรื่องคูโบต้าเลย แต่ก็ไม่รู้เชื่อใครก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็น รู้แต่ว่าลักษณะมันไม่เหมือนกัน ลักษณะของปากแล้วก็ไอ้นี่เขาหนวดเขายกได้ดูครับ มันพันขึ้นแล้วนะ มันพันขึ้นแล้ว มันพันขึ้นแล้ว ขนาดไม่ใช่ข้างใบมีดเข้านั่น อีกข้างหนึ่งเข้า มันน่าจะมีตัวกันนะ กันข้างมันรถใหญ่ แต่ผมดูมันเป็นเหมือนสามเหลี่ยม มันไม่มีตัวบังตัวอะไร แล้วก็มีพวกทำขายด้วยครับ ขายชุดปาก เขาเรียกอะไร ปากฉลาม ปากอีโต้มันเหรอ มีพวกทำขายด้วย ประมาณเนี้ย แล้วก็ข้อเสียก็คือว่าปากกับล้อมันเหมือนกัน มันเสมอกันครับ มันเหยียบเลยจำเป็นต้องขยายปากซื้อมา แต่มุมมองผมถ้าซื้อขนาดนั้นซื้อแล้วมาโมเยอะขนาดนั้นขึ้นใหม่เถอะ แล้วก็ ข้อเสีย ของระบบท่อมันเป็นเหล็กครับ มันเป็นเหล็กแล้วชุดสกรูมันก็ไม่มีเลสเคียนทำให้หมดไว ข้าวเปลือกกับเหล็ก เสียดสีกันอะ ขาดหมด ชุดใบเกลียวหมดไวมันไม่ได้เคียนเลสนะ ถ้ารถอู่รถใหญ่เนี่ยเขาเคียนเลสรอบ แล้วท่อก็ขาดไวมันเป็นสกรูเล็กท่อเล็ก ขึ้นถังเนี่ยประมาณเนี้ย หมด แต่ชุดอะไรเขาจะมีขายมันทุกอย่างเหมือน ช่างข้างนอกก็จะก๊อปมา ก๊อปอะไรขายทั้งหมด ตั้งแต่ฝาตู้ฝาข้างตูดแหลมตูดอะไร ขายหมดมีทุกชิ้น มีขายหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวรอดูติดตามป๋าเหลาจะโมแกนักพัฒนาแล้วครับ แกระดับเทพแล้ว แกไปโมหมด เดี๋ยวเราดูว่าถ้าโมเต็มเนี่ยมันจะกินดีไหมมันจะพันข้างไหมจะเหน็บไหม เจอเข้าล้มเป็นไรไหม เบาเบาเบา เอ้ย นี่ขณะนี้เราก็ยังย้ายรถครับย้ายรถเกี่ยวเข้าที่พัก ก็ยังครับยังไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวสำหรับผม นี่ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว กลับมาที่พักแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูว่าจะไปต่อได้ไหม จะชอบไหม ป๋าเหลาจะชอบไหม สไตล์เนี้ย มันน่าต่อไหม เนี่ยไร่กว่าน่ะ ต้องมี 2 ชั่วโมงอะ สภาพข้าวแบบเนี้ย มี 2 ชั่วโมงเลย อันนี้มันบอก มันตัดสินไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดี มันแล้วแต่คนชอบครับ คนชอบอะไรเขาก็ว่าไอ้นั่นดีแหละ เดี๋ยวไปบูลลี่กันไปบูลลี่กันมา สู้มาพัฒนากันดีกว่าครับ มาแชร์ความคิดเห็นกันดีกว่า ว่ายังไง แบบไหนดี แบบไหนน่าเล่น หรือแบบไหนน่าไปต่อ ก็รอติดตามป๋าเหลาแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง เอา รอติดตามครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปย้ายรถก่อนครับ